นะคะ เยี่ยมมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีฐานแรกเลย เราต้องภาวนาก่อน เราต้องภาวนาก่อน เราต้องให้ปากเราเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ก่อน ก่อนที่เราจะไปหาอย่างอื่นน่ะ เราต้องใช้ตัวเราก่อน ต้นทุนอยู่ที่เราไง ต้นทุนคือลมหายใจ ถ้าวันนี้ไม่มีทรัพย์ค่ะครู เงินยังไม่มาค่ะ โชคยังไม่มีค่ะ ยังไม่มีต้นทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะ อยากได้เหมือนคนอื่นเขา อยากต่อยอดนะคะ อยาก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  หยุดคำว่าอยาก แล้วใช้ปากให้เป็นประโยชน์ หยุดคำว่าอยากแล้วใช้ปากไปเรียกทรัพย์ซะ เปลี่ยนมาเป็นนะโมพุทธายะสัมมาอรหังนะโมพุทธายะสัมมาอรหัง หรือสัมมาอรหังอย่างเดียวก็ได้ ซ้ำๆวนไป ซ้ำๆวนไป จิตใจเบิกบานแจ่มใส ปิติสุขนะคะ เดี๋ยวมันก็ดีเอง อืม เดี๋ยวมันก็ดีเองนะเอาความอยากกองไว้ตรงนั้นก่อน อยากมีกันทุกคนนะคะ แต่ถ้าไม่ทำเนี่ยจะอยากต่อไป เหมือนคนหิวข้าวอ่ะ แล้วรู้อยู่แล้วว่าข้าวมันวางอยู่ ไม่ยอมตัก ไม่ยอมหยิบเข้าปาก หิวไหม หิว เหมือนกันกับคนที่มีตรรกะเยอะ ตรรกะมากมายเหลือเกินในหัวนะคะ รู้หมดแหละในสิ่งที่ดีที่เขาบอกอ่ะ ดี แต่ก็ยังไม่เชื่อ มันไม่มีตัวตน บุญน่ะมันมองไม่เห็นหรอก มันไม่มีตัวตน แต่เขามีฤทธิ์ ถ้าใจเรายิ่งเชื่อ ใจเรายิ่งศรัทธาด้วย โอ้โห ไม่ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินละค่ะ เหาะได้เลยค่ะ เหาะกลางอากาศ <laughs> โอ้โห หมูน้อยบอกวันนี้ไม่มีคนมาเดินกาดจ้า ของเหลือเต็มโต๊ะเลย อธิษฐานขอปู่แป๊บเดียว ขายของหมดเลยนะคะ หมั่นทำบุญนะ หมูน้อยนะคะ หยอดกระปุกก็ได้ คนค้าคนขายต้องเสริมทุกวันนะคะ ต้องต่อยอดทุกวัน อยากเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญต้องหมั่นทำทานนะคะ อยากให้ชีวิตดีขึ้นทุกด้าน ต้องหมั่นภาวนา โอเคไหม จะสวยจะหล่อจะดูดีจะมีฐานะหมั่นรักษาศีลด้วยนะจ๊ะ มันต้องครบทุกด้านนะคะ เปิดปัญญาทุกวันนะคะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อครูล่ะ <laughs> ครูไปขอหลวงปู่มา ครูไปคุยกับหลวงปู่มานะคะ พ่อหนูอยู่บ้านมีเรื่องทุกข์ใจ แต่หนูจองจุดเทียนเสริมดวงให้พ่อ สบายใจขึ้นเยอะเลยค่ะครูแค่เปิดใจนะคะ โอ้โห บุญหนุนนำค่ะพี่นัสซี ขอให้บุญนี้เกื้อหนุนค้ำจุนครอบครัวของพี่ ให้รุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ให้มีแต่ความสบายใจนะคะ โอ้โห แตงกวาบอกว่าจะอาบน้ำนี่ต้องหยุดก่อนเลยจ้ะ เดี๋ยวไม่ทัน <laughs> ครูพูดมานี่เชื่อทุกอย่างเลย เออคือมันมันเป็นอะไรที่ในสิ่งที่ครูบอกไปมันก็มาจากการตกผลึกจากการลงมือทำจริงๆอะนะ เพราะว่าเคยเป็นเหมือนทุกคนมาก่อนนะคะก็เอาเคล็ดลับเอาทางลัดมาบอกนะ อ่าเชื่อก็ทำตามไม่เชื่อก็แค่ผ่านนะคะ ครูคะหนูเอายันให้เพื่อนไปติดรถตู้ที่ออกมาวิ่งส่งพนักงานได้เที่ยววิ่งเพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะโอ้โห วันนี้ใครอยากทำบุญกฐินนะคะใครจะเอาไปแจกญาติพี่น้องแจกเพื่อนนะคะหรือจะแชร์เป็นสะพานบุญก็ได้นะคะให้เพื่อนได้มาร่วมบุญกับเรานะคะให้เราได้เป็นสะพานบุญนะจ๊ะ ยันนะคะพร้อมกับรูปหลวงปู่นะคะยันสองแผ่นนะคะแล้วก็แก้วสารพัดนึกนะคะกองบุญหนึ่งเก้าเก้าจ้าแคปรูปไว้เลยนะสำหรับใครที่อยากร่วมบุญกฐินนะคะบุญกฐิน สามหมื่น วัดนะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ
คือตอนนี้ก็ถวายเรื่อยๆ แต่เราจะโอนปิดยอดก็คือวันสุดท้ายที่หมดฤดูกฐิน
จ้ะ
เอาไปร่วมยอดได้เลย
วันวันสุดท้ายเลยวันทอดกฐินนะคะแล้วจะสรุปตัวเลขให้นะจ๊ะ <laughs> พอดีแหละยี่สิบเจ็ดนะคะตัวเลขเป็นของวันที่
หนึ่งธันวา
หนึ่งธันวาคมโอ้โห แคปรูปไปนะจ๊ะส่วนใครพี่นางมีทูบไหมมีจ้า ส่วนใคร นะคะ ที่อยากได้ธูปมหารวยนะคะอยากได้ธูปตัวเลขมงคลนะคะมียันนะคะหนึ่งแผ่นธูปสิบแท่งนะคะกองบุญหนึ่งเก้าเก้าพร้อมคำแช่งครูจันไปเลยนะคะ นี่ค่ะ หนึ่งเก้าเก้านะคะธูปซื้อที่ไหนก็ได้ แต่ธูปที่ทำแล้วทุกบาททุกสตางค์เป็นกองบุญเข้าบุญนะคะกับบุญกฐินนะจ๊ะมีที่นี่จ้า ขอให้ทุกคนอิ่มหนำสำราญเบิกบานในบุญนะคะและขอให้ผลบุญนั้นส่งผลอัศจรรย์ทันทีทันใดเดี๋ยวนี้ตอนนี้เลยค่ะสาธุ เอาแบบนี้เลยนะ กองบุญนี้คุณคุณครับครู <laughs> จัดเลยนะจ๊ะจัดเลยนะจ๊ะ ได้บุญด้วย ได้ความสบายใจด้วยนะคะได้ความเบิกบานด้วยได้บุญเก่าด้วยนะคะทำไมถึงได้บุญเก่า ได้เชื่อมกับบุญเก่าและทำในตอนนี้เดี๋ยวห้านาทีก็เป็นบุญเก่าแล้วจ้า ขอให้ทรัพย์หลั่งไหลมาทุกทิศทุกทางนะคะทวยเทพเทวดามาร่วมอนุโมทนาบุญกับลูกนะจ๊ะ ขอให้ทรัพย์ของลูกหลั่งไหลมาเป็นสายน้ำทุกทิศทุกทางบอกเปิดทางให้เลยนะคะ
สา ธุ
ครูคะถ้าเราฝากใส่บาตรออนไลน์จะได้บุญเหมือนกับที่เราใส่เองไหม มันได้ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจเราเชื่อ มันอยู่ที่ใจเราเชื่อแล้วก็อยู่ที่ใจศรัทธานะคะ ครูคะได้ยันแผ่นที่สองมาแล้ว ติดที่ไหนดีคะ ติดหน้ารถ อ่า ติดโทรศัพท์มือถือ ติดประตูบ้านนะคะ ใครมีโต๊ะทำงาน ใครมีเครื่องคอม ใครมีเครื่องมือผลิตเงินอะไรก็ตาม ติดให้หมด ใครจะติดหน้าร้านติดได้เลยนะคะ เหมือนพี่อะไรนะจ๊ะที่เอาให้เพื่อน เอายันให้เพื่อนไปติดรถ ได้อ่าเพิ่มนะคะ เพิ่มรอบอีกต่างหาก อ่า การงานก็พุ่ง การเงินก็ปังนะคะ เอารูปหลวงปู่ไปติดที่บ้านให้แม่ที่บึงกาฬด้วยค่ะ แม่บอกดีใจมากนะคะ สุดยอดค่ะพี่สศิประภานะคะ อนุโมทนาบุญนะคะ
อือหือพี่อาลีบอกว่าวันนี้หลวงปู่มาถึงช่วยขายของลูกค้าเข้าร้านครั้งละสามเจ้าเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอด
คือมันมันคือสิ่งพลังงานที่มองไม่เห็นอะแต่มันมีอยู่จริงอะมันเหมือนผีนี่แหละ
เออ
ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เกิดมาบางคนยังไม่ยังไม่เคยเห็นแต่กลัวกลัว
เกิดมาก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันแหละแต่กลัวกลัวนะคะ ฝากครูไหว้วันพุธเมื่อคืนฝันว่า เลขออก แปดศูนย์ ถูก สามสิบ ในฝันดีใจมากค่ะ อ่าทุกคนตามได้นะ แคปไว้เลย หรือว่าจิ้มไว้เลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามาแบบนี้มาแน่นอน อย่าลืมเนาะ มันมีรอบต่อไปมันมีออมไหม
หืม
รอบต่อไปมีออมไหม
อะไรเอ่ย
ออมสินอะ
อ๋อไม่มีมีทอ
อืม
อ๋อแต่ว่าธกสชอบเหล็กออกออกเลขครูจันนะ
อ่า เนี่ย เนี่ย เลขเนี้ยสวย แปดศูนย์เนี่ย จัดได้เลยนะคะ ไม่ต้องหรอก คืนนี้สอยดาวไปก่อนเลย ไปสอยดาวก่อนเลยนะคะ วันนี้เอายันกับเข็มกลัดให้ลูกสาวครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับพี่ อภิชาตบุตรนะคะ พี่น้ำฝนฝากจุดเทียนแล้วก็ฝากให้แฟนด้วยค่ะ เฮงเฮงปังปังนะคะ ครอบครัวสุขสันต์เงินไหลกองทองไหลมานะจ๊ะ อยากบูชาแผ่นยันองค์ปู่ค่ะ ทักไลน์หน้าปกได้เลยค่ะ พลุแตกค่ะ ต้อนรับความปังค่ะ โอ้โห พี่พามาเต็มธกสค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เออ อยากบูชายันกับกรอบรูปหลวงปู่นะคะ ก็เหมือนกันวันนี้พี่ปุ้ยถามเนาะว่ามีกรอบยันอะกี่รุ่นกี่แบบนะคะ คือตอนนี้เป็นบุญกฐินที่เหมือนเดิมรายละเอียดเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่า อ่าหาก
วัตถุประสงค์ของบุญ
ใช่วัตถุประสงค์ของบุญคือบุญกฐิน สามหมื่น วัดนะคะ ซึ่ง ถ้าหากใครที่ร่วมบุญนะคะ เป็นธูปนะคะ หรือเป็นยันแล้วก็รูปหลวงปู่แก้วสารพัดนึกนะคะ อันนี้จะกองบุญหนึ่งเก้าเก้านะคะ จะกองบุญหนึ่งเก้าเก้า ส่วนเข็มกลัดหลวงปู่สองห้าเก้านะคะ และแบบตั้งโต๊ะนะคะ รุ่นสี่เก้าเก้านะคะ รุ่นเล็กสี่เก้าเก้า รุ่นกลางแบบกลางนะคะเก้าเก้าเก้า แล้วก็ใหญ่สุดเลย สามสิบคูณสามสิบ นิ้วนะคะ
อ๋อรูปหลวงปู่มาแล้วแต่วันนี้
อ่า ก็จะเป็น
<laughs> ส่งพรุ่งนี้
ก็จะเป็นหนึ่งเก้าเก้าเก้านะคะ ใครจะทำกองบุญ สองพัน แล้วรับกรอบใหญ่ก็ได้นะคะ ถ้าเราชอบนะคะ เอาให้เหลือกินเหลือใช้อ่ะ คำว่าเหลือกินเหลือใช้คือเอาให้มันเกิน เกินในสิ่งที่เขาตั้งเป้าไว้นะคะ เอาให้มันเกินไปเลยนะจ๊ะ จิ้มไม่เคยเขียวเลย ได้แต่ ได้แต่เงินเทวดาในบ้านเนี่ยแหละครูนะคะ เราต้องฝึกนะคะ จิตใจเราใหม่ แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายังมัว ไม่เคยเขียวเลยอ่ะ ไม่เคยได้เลยอ่ะ อะไรที่เราแบบออกมาน่ะ เราต้องคิดก่อนพูด ถ้าเราอยากได้สิ่งไหน เราต้องบอก โอ้โห ฉันเป็นคน